โทษโทษดีสุทธินะครับ P R O D E S U T T H I นะครับ สนาม D Dog นะครับกับโน่ม้าปีศาจนะครับ D Dog นะครับ
ได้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 
โทสุทธินะครับ D Dog ศาจนะโทสุทธิโอเค
โชเบ้ โชบิด
โอเคครับ คู่ที่ ห้านะครับสนาม E นะครับพ่อน้องอะตอม A R Y นะครับพ่อน้องอะตอม A R Y นะครับ กับน้องมิวนิกนะครับกับน้องมิวนิกเชิญที่สนาม E ได้เลยนะครับ มิวนิกมาแล้วนะครับ
พี่หยิบให้นะ
พ่อน้องดอม A R Y นะครับพ่อน้องดอม A R Y พ่อน้องดอมนะครับสนาม E โอเคครับ สนาม F นะครับคู่ที่หกนะครับ โน้ต ที ที กับ เฟรซ่านะครับโอเคโน้ต ที ที ดี F นะครับสนาม G นะครับคู่ที่แปด คู่ที่เจ็ดคู่ที่เจ็ดนะครับสนาม G นะครับซาโตชิกับก๊อฟ บี เอ็น เอ็น นะครับซาโตชิกับก๊อฟ บี เอ็น เอ็น นะครับ สนาม G ได้เลยครับ
โอเคครับโอเค โชเบ้ โชบิดบัตเตอร์ ดากิน บัตเตอร์เป็นฝั่งคลิปเปอร์ Ready set three two one go shoot.
ตอนนี้เรากำลังแข่งขันกันอยู่ที่สาย B นะครับ เราแข่งขันกันอยู่ที่สาย B นะครับ
เราเรียกมาแล้วเนาะ เช็คเช็คเช็คอะไรให้พร้อมเนาะ
สนาม C นะครับคู่ที่แปด Off นะครับกับ บัสเบิร์นนะครับกับบัสเบิร์นนะครับ Off กับบัสเบิร์นนะครับสนาม C นะครับคู่ที่แปดนะครับ คู่ที่แปดสนาม C ได้เลยนะครับ คู่ที่เก้านะครับเชิญที่สนาม F นะครับดักกี้ฟอร์เกอร์นะครับกับ กับสแตมสแตมดีดบีดนะครับ เชิญที่สนาม F ได้เลยครับ โอเคครับ คุณเซนนะครับ
ไม่ใช่นะครับ
คู่ที่เก้า
น้องอาเรียกเข้ารอบนะครับผ่านช่องเป็นโลก